Business News Asia เว็บไซต์ที่นำเสนอข่าวเกี่ยวกับธุรกิจและการเงิน บทวิเคราะห์และความเห็นเกี่ยวกับบริษัท อุตสาหกรรม และระบบเศรษฐกิจของชาติต่างๆในเอเชีย จัดให้เงินกีบลาวเป็นหนึ่งในสกุลเงินที่มีมูลค่าต่ำที่สุดในโลก โดยสาเหตุหลักมาจากเศรษฐกิจที่ตกต่ำและการที่ประเทศต้องพึ่งพานำเข้าสินค้าอย่างหนัก แทนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตในประเทศ ซึ่งทำให้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศค่อยๆหมดลง เช่นเดียวกับสกุลเงินอื่นๆครับ เช่น ดองของเวียดนาม และซอมของอุซเบกิสถาน เงินกีบถูกจัดให้เป็นสกุลเงินที่มีปัจจัยมีมูลค่าต่ำอย่างมาก ด้วยเหตุผลหลายประการครับ ทางนี้ครับในบทความเผยแพร่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่าสปป.ลาวเป็นประเทศเล็กๆที่ระบบเศรษฐกิจมีความหลากหลายน้อย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการอ่อนค่าของสกุลเงินดังกล่าว เนื่องจากจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อความเชื่อมั่นของบรรดานักลงทุนต่างชาติที่มีศักยภาพ นอกจากนี้ครับสปป.ลาวยังต้องพึ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตรเป็นอย่างมาก และต้องพึ่งพาแรงงานชาวลาวที่ทำงานในต่างประเทศ ดังนั้นหากราคาสินค้าลดลง ประเทศก็จะมีรายได้น้อย ลดลงจากการส่งออก และในทำนองเดียวกันครับ หากจำนวนเงินที่ส่งกลับมาประเทศโดยคนลาวที่ทำงานในต่างประเทศลดลง เงินกีบก็จะได้รับผลกระทบด้วย ดังนั้นหากไม่มีการดำเนินการใดๆ เพื่อทำให้เงินกีบแข็งค่าขึ้น อาจก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของลาว และส่งผลกระทบต่อการลงทุนจากต่างประเทศและการค้าในที่สุด อย่างไรก็ตามครับ เพื่อเพิ่มอุปทานของเงินตราต่างประเทศต่างๆ และความต้องการเงินกีบ ท่านสอนไซ สีพันดอนนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกคำสั่งถึง 7 หน้าที่ ถึงธนาคารแห่งชาติลาว และกระทรวงอุตสาหกรรมและการพาณิชย์เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อให้แน่ใจว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่ได้รับจากการส่งออกและการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามานั้น ผ่านระบบธนาคารท่ามกลางความพยายามอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับสกุลเงินของประเทศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก AC Connect